นี่มันตัวเหี้ยอะไรเนี่ย นี่เหมือนก็ซิล่าเลยฮะ แล้วก็ดรอปด้วยนะ ว้ายกูเบรกไม่ได้นี่เหี้ยอะไรเนี่ย กอซิล่า เหมือนได้ยินเสียงใครเรียกอะไร อะไร เหี้ยลูกนายอ่ะ
กัดแม่
โอ้ยเหี้ยเอ้ยบอยไอ้สัตว์บอยอ้าวไอ้เหี้ยเลยหัวเลย เอาไปรีบอ่านเชียงไฟเหลือแต่ตัวเลย เออ นี่กูมีพลังซัมมอนขวาน ทุบแม่ง แม่งเอ้ยเหี้ยโดนกัดอะไรอะ
กูมาแล้วไอ้สัตว์ นี่กูชาร์จพลังรอเลยเหี้ย
คราวนี้เหี้ยอะไรอีกเนี่ย
พลังกูมาอะไรสัตว์
มาอีกแล้วเหรอวะขึ้นวะ
มึงเจอกู
โอ้ชิบหาย
จะต้มจะผัดหรือจะทอดก็ดี อืมซุปสูตรกาคิงนี่มันหอมจริง What the fuck is that?
กูชนะเว้ยเหี้ย